สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องนโมทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาทำแอป จะเป็นแอปผมจะมาแนะนำแอปกันนะครับแอปมี แอปมีชื่อว่าผ้ามัดย้อมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย โอเคนะครับเราจะไปดูกันเลยวิธีการทำ นะครับผม วิธีการทำก็จะมีเสื้อสีขาวๆอยู่นะครับแล้วก็ทำไป ก็มัดยางนะครับผม แล้วเราก็เลือกสีตามใจชอบเลยนะครับผมจะสีฟ้า โอเคนะครับวิธีการต่อไปแล้วก็ เลื่อนผ้าลงมานะครับแล้วก็รอเวลาแล้วก็ เลื่อนขึ้นมานะครับผม แล้วหลังจากนั้นแล้วก็เอายางออก แล้วเราก็จะได้ผ้ามัดย้อมอันสวยงาม นี่เราได้ทั้งหมดสามดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน ยี่สิบเจ็ด
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
หัวใจ ครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับหัวใจเดี๋ยวเราจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้ใกล้ชิดเลย โอเคครับ ไปทำเลยนะ
เล่นแล้วได้อะไรบ้าง
เราได้ความคิดสร้างสรรค์นะครับผม แล้วก็ได้ แล้วก็ได้จินตนาการนะครับผมอันนี้ผมจะแคปหน้าจอไว้ นะครับผม แล้วก็ ดูกันเลยนะ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ